สวัสดีเพื่อนๆญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ วันนี้เก่งในนามศิษยานุศิษย์วัดป่าโป่งสนุกตำบลเมืองยาวอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางนะเจ้าคะวันนี้เรามากันในนามของบ้านสวน Thanonpat Home Garden เกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืน วันนี้เราในนามบ้านสวนรับเป็นเจ้าภาพน้ำปานะถวายพระสงฆ์สวดเจริญพระพุทธมนต์สิบหกรูปนะเจ้าคะแล้วก็จะมีกัลยาณมิตรญาติธรรมของเก่งนะคะพี่ติ๊กนะคะนี่นะคะพี่ติ๊กนะคะเป็นแม่กาชาดของอำเภอห้างฉัตรนะคะ เพื่อนๆมาร่วมนะคะมาร่วมจัดน้ำนะคะ แล้วก็มีคุณแม่นะคะ จะมีคุณแม่ค่ะ คุณแม่สวัสดีค่ะ คุณแม่มาจากไหนคะบ้านไหนเอ่ย
คุณนาย ทุกเกียนเจ้า
ทุ่งเกวียนนะคะค่ะ แล้วก็จะมีคุณย่าย่าคิดมาจากบ้านไหนคะ
บ้านนาบัวค่ะ
ตำบลเมืองยาวนะเจ้าคะ
จ้า
อ่าวันนี้นะคะพวกเรานะคะอ่าก็มานะคะรับเป็นเจ้าภาพจัดน้ำปานะถวายพระสงฆ์สวดเจริญพระพุทธมนต์เนื่องในวันนี้นะคะก็อยู่ในเทศกาลของออกพรรษานะคะเพื่อนๆค่ะแล้วก็กฐินนะคะวัดแรกเลยนะคะก็คือวัดป่าปงสนุกวันนี้พวกเราอะค่ะ น้อมจิตนะคะเอาบุญนะคะกฐินของปีหกแปด อ่าวันนี้วันที่ กฐินแรกของปีนี้นะคะเพื่อนๆแล้วพวกเราอะค่ะก็มาจัดน้ำปานะวัดแรกของปีนี้ถือว่าเป็นสัพพมงคลที่ยิ่งใหญ่นะคะเพื่อนๆพวกเราก็น้อมนะคะน้อมเอาบุญมาฝากเพื่อนๆกัลยาณมิตร เอฟ ซี ของเก่งทุกท่านเลยเจ้าค่ะวันนี้ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะเจ้าค่ะอนุโมทนาบุญสาธุกับพวกเราด้วยนะเจ้าค่ะกฐินนะคะกับบุญกฐินค่ะเป็นบุญใหญ่นะคะอย่าลืมนะคะเพื่อนๆอย่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามอนุโมทนาบุญสาธุกับพวกเราด้วยเจ้าค่ะ น้อมเอาบุญมาฝากทุกท่านเจ้าค่ะ